ครับสวัสดีครับ
อยู่กับชูลูกอีสานครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ
สวัสดีครับ
ไปนางโรง
สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ
ไปนางรองต้องลดค่าขับเนาะ
สวัสดีครับ
จานชู
ผมมีเพจด้วยดิ
นี่
อื้อ
โอ้ฝากติดตามเพจจานชูด้วยครับ
ไปเย็นนี้แล้วไปเก็บเสื้อผ้าเหรอพี่
เอ่อ
เพจผมทำไมคนไม่ขึ้นเลย
เอาไม่ได้ทำงานบ่จาน
ครับ
ไม่ได้ทำงานบ่
เองต้องให้เมียเองกดแชร์
ไม่ได้ทำบอก
รถพังบ่ ไม่ได้ทำงาน
รถผมนะ
เนี่ยไม่ครัว
พี่เห็นนั่งอยู่พี่ถามทำไม
พี่
เออ
โอ้ดินด่วน
พี่วุฒิยังรู้เลย
โอ้
เขานั่งอยู่เขาทำงานที่ไหนเขานั่งอยู่เนี่ย
สวัสดีครับดินด่วน
สวัสดีครับผม้
โอ นี่ครับเจอคนดังอีกแล้ว
ดังไฟเหรอ
ดังไฟ เฮ้ยเสีย อู้
อะไร
รอนะเดี๋ยวนี้
โอ้ มีตังค์ให้หรอกเด้อ
ติดมือดิ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง
ใช่ไหม
เอาไว้มาหยอดน้ำให้ทีมงานกิน
อู้อันตรายเลย <laughs> พี่อันตรายแน่
นี่ครับ
งานการไม่ทำรำอย่างเดียว
ไม่ได้ทำงานครับอ่าไดชาร์จพัง
เท่าแก่ผมไปถึงไหนแล้ว
นี่
อู้หาถ่ายคลิปอยู่ไหนหรอ
<laughs>
โอ้
สบายเลยครับจานชูวันนี้
เราดูแล้วมัน
เอ๊
เขาดูแล้วแบบ
แล้วมัน
มันใส่ไปก็ไม่ได้ทำงานก็ใส่พรุ่งนี้เลยดีกว่า
ไม่มันแล้วมันได้วันด้วยเนาะวันนี้ฝนไม่ตกเนาะ
ไม่ใส่หรอก
ถ้าได้ทำงานนี่
ไม่ผม ผมลงไปแล้วทำได้นิดหนึ่ง
อืม
ได้แล้วครับ
โอ้ขีดแล้วใช่ไหม จานชูขีดแล้วหนึ่งวัน
จานชูฉลาดเลย
ตอนนี้ก็กำลังวางแผนครับกับดินด่วนว่าจะไปหากินทางไหนดี
ได้ได้ได้ไม่ชาร์จพุ่งกี่มันหุบเข้าออก
มีสองช้อยให้เลือกครับ
โคตรช้าเลย
ช้อยแรกบุรีรัมย์ช้อยสองนี่ขอนแก่น <laughs> ขอนแก่นน่าไปนะสาวสวยๆเยอะนะ
คนกันได้ราคา
ใช่ไหม
ขอนแก่นถ้าถ้าผมไม่มีงานเดี๋ยวผมไป เตาหมา ดาวนนโต
เดี๋ยวจะไปแต่ขอนแก่นเขาผมไม่มีสิทธิ์ได้ไปหรอกครับเพราะว่าเขาเอารถใหม่
ได้เงินวันด้วย
<laughs> เขา เขาเลือกรถใหม่
เออ
หมดเลย หมดเดี๋ยวนี้
รถสภาพ
เออ
ใหม่ๆ
หมดแล้ว
ใช่ไหม ของผมไม่ผ่านเลยป่ะ
มองไป
โอ้แย่เลย
ต้องเอาไปใส่บางฝุ่นด้วย
ใช่ไหม
ใช่ บางฝุ่นใหญ่ๆ
เคยไม่ไปไม่ไป้
โอ
บางฝุ่นเล็กเขาไม่รับนะใช่
ส ใช่ไหม เอาบางฝุ่นขนบ่ เอาไม่ได้กระบะขนบ่ โอ้แย่เลยครับตกงานแล้วผม
ผมก็ตก
อืม เดี๋ยวจะไป
เท่าแก่ไปด้วย
ไปนางรองดี
ไปนางรองดีกว่าเนาะเสียเนาะ
นางรองใกล้ๆ
อืม เดี๋ยวไปลองดูสักเงินสดอย่างนี้น่าไปนะ
อืม
ถามจริง
เงินสด
อืม
น่าไป
อืม
ส่งบินเบิกเงินส่งบินเบิกเงิน
น่าไปนะ อืม
มันก็อาจจะมีได้เที่ยวบ้างไม่ได้เที่ยวบ้าง
ธรรมดาดีกว่าอยู่บ้าน
พี่ไม่ไประแนะกับผม
ไปไหนนะ
ไประแนะ
ไม่ไอไอคันนั้นอ่ะมันมันไม่มันขนขี้ตมไม่ได้ มันยกได้น้อย
อ๋อบ้านเนี่ยต้องไปเก็บงานอีกนะ
ไปเคลียร์เฉยๆ
อ๋อ
ดินที่กองไว้
ยังอ๋อยังไม่เสร็จป่ะ
เสร็จแล้วแต่เขาให้ไปเก็บให้นิดนึง
อ๋อไปวันไหน
เขาให้อีกแสน
อือ เสร็จจากนี่ป่ะ
อีกแสนหนึ่ง
นี่อยากไปงานเนี่ยเสีย ไปงานที่ไป วันหนึ่ง
นางรองอ่ะ
เนี่ยไองานที่ไปเพิ่งไปมา
โอ้
ทงกับฮีเนี่ย
ไม่ได้หนีบ่อยขนาดนั้นเรา
<laughs> อู้ วันละสามพันครับเหลือแล้ววันละสามพัน
ไอ้สีบายได้หรอไอ้
ก็ก็ ผมบอกเขาว่าวันละสามพัน
นี่
ก็งานมันแค่ยี่สองร้อยตันเอง
อ๋อ
เอาไปเที่ยว
อ๋อเหมาขาดเลยวันละสามพันใช่ไหม
เอาขาดวันละสามพัน
แจ๋วเลยเสีย
เมื่อขี่มอเตอร์ไซค์
ขอขอเบอร์เขาหน่อยผม เหมาแค่สองพัน
เบอร์หายไปแล้ว
เออผมเอาแค่สองพัน
โดน
หายไปแล้วเบอร์
เออไม่โดน
ตัดราคาอีก น้ำมันก็แพงยังจะไปตัดราคาอีกอู้หยับ
พี่เม่ม
ครับ
ลงคิดตมได้ไหม
เยโอ้
ทำคลิปหน่อย
เออเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเมียบ่น
เนี่ยวันมันว่างเนี่ย
นี่ อันน้องว่า เดี๋ยวเมียบ่น
ไหนจังหน่อยไหม
เขาอุตส่าห์ให้มาคันนี้เขาถนอมอยู่ อืม เขาส่งส่งงวดเสร็จปุ๊บเขาให้เลย
นี่นะ
ดีเหมือนกันนะ
รถผมออกมาได้มอไซค์เหมือนกันสามเดือน จ่ายเสร็จเลย
อู้
โป๊ะเนาะ โป๊ะ มอไซค์
ถ่ายเด็กหน่อย
ฮะ
ถ่ายเด็กนี่
เย่ไปสปรานะ
เฮ้ย
ไม่ถ่ายเดินไม่เป็นไรหรอก
มานี่มานี่ นี่
ไปไปไป
นี่ลุงมิมเรียกแล้ว
มานี่มานี่เฮ้ยเขาจะให้อะไรนี่
ไปไปไม่มีอะไรหรอก
ลุงมิมเรียก นี่
คือรถดิ
อันตราย
ทำไมโดนทำไมผมผมผมถ่ายรูปไม่โดน
ประตูผ่านยังวะ
นี่
แต่ถ่ายแบบไม่ต้องทำอะไรนะถ่ายแค่ผ่านผ่าน
ถ่ายผ่านไม่เป็นไร
งานจะเสร็จอยู่แล้วครับนี่ถ้าวันนี้ได้ทำก็พรุ่งนี้ก็สูสีครับ พอดีรถไดไดชาร์จพัง
อยู่ พังแต่พี่มิมมาตอนเช้าเลย
นี่
พี่มิมมาปุ๊บรถพังหมดเลย
บัว จับจิเลย
ไอในโรงเรียนเขาไม่ได้ขุดป่ะ
นะ
ในโรงเรียน
วันนี้ไม่ได้ผ่านไปเลยน่าจะยังมั้ง
โรงเรียนตรงไหน
โรงเรียนบางกรวดวิทย์อะ
น้ำท่วมแล้ว
นี่
ในบ่อเขา
นี่
น้ำมันเข้าไปพอดีตรงนั้น
บ่อหิน
อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปคุยกับอ่าเซ็กผมเซอร์ก่อนว่าจะไปไหมแต่น่าจะไปเลยไม่มีงานทำ
ไปเลยมันไม่ไกลหรอก
อืม
นางรองตรงนี้เอง
เนาะ
หน้าปูพรมยังไปเลย
เดี๋ยวจะต้องไป
เข้าไปข้างในนะ
พวกเราไปนู่นไปถึงไงอะไรนะไอ้อะไรนะนู่นที่นู่นอ่ะ
ไกลไหม
ไอ้ตอนนั้นใครขุดวะ
ที่ไหน
คุณทำอะไร
ที่ นนที่นู่นน่ะ
ลูกรังนะ
ไม่ไปวิ่งบอยไม่ใช่ ที่นู่นน่ะที่ไหนนะที่เลยนางรองไปอ่ะตรงนี้
เราไปมาเหรอ
เสียออด
น้องหงอะ
อะไรนะน้องหงอ่ะ
อืม ไม่งานงานที่ไกลๆอย่างเงี้ย ขอแค่อย่างเดียวขอแค่เรารู้จักที่มาที่ไปของเงินอ่ะ โอเคเลยเอาจริงๆส่วนมากไปแล้ว
ก็รู้แล้วนี่
นั่นแหละถ้าไปงานอื่น เงินอะไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้จะเบิกกับใครอ่ะนะเพราะเราไม่รู้จักเขา แต่ถ้ารู้แบบนี้นี่ก็โอเคน่าไปเพราะปัญหาปัญหาส่วนมากก็เป็นเรื่องเงินนะครับงานใหญ่ๆเนาะ เพราะว่าเคยสมัยก่อนนี่เคยไปก็โดนโกงมา มาเยอะเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้นี่ โลกโซเชียลมันกว้างครับ การโกงกันก็จะยากหน่อย
อืมไม่เหลือ
ยาก
ไม่เหลือหรอก
แต่ก็โดน
แต่ก็โดนเหมือนเดิม
ยากแต่ก็โดน
สมัยนั้นไปสุรินทร์เนาะสมัยตะตุงยังโดนเลยเนาะสุรินทร์เนาะ
นี่
อืม
โอ้แถวสุรินทร์อันตราย
อืม
จะโดมมาลงงานไม่ได้เดี๋ยวบอก จะโดมมาลงงานอยู่แถวว่าน้องจู จะโดมพ่วงซิ่ง
อ๋อ งานอะไร
ไม่รู้เห็นลงเฟซ
ลุงแต่ไม่โครไม่บอก
ไม่คู
งานแมคโครเห็นคนขับลง เห็นเสียวุฒิเข้าไปคอมเมนต์อยู่ไม่ใช่ปะ
อืม งานแมคโคร
ปะใครจะไปบ้าง
ผมไม่
ไปพี่ก็ไปเลยไปก่อนเดี๋ยวผมตาม
ไปคันเดียวนี่นะ
กับลุงนิดแล้ว
เออถามเสียนิดก่อน
นี่ที่นี่วิ่งสามคันเพจตรงนี้
เสียนิดไปไหมเดี๋ยวถามเสียนิดก่อน
ว่าแกไป
ไปสนิทเราก็ไป
ไม่ถ้า ไปลองดูมันได้มันพอบืนได้วันละสิบเที่ยวไหมอ่ะ ถ้าได้วันละสิบเที่ยวโอเคเลย
ไปสัก เสร็จงานเลย
ไม่คือหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราอ่านั่นนะ หนึ่งเงินมันออกทุกวันเนี่ยถ้ามันไม่ได้ไม่ไม่ดีเราก็สามารถกลับได้ไงใช่ไหม
ใช่
วันหนึ่งวันสองวันไม่ได้โอเคเราก็กลับได้
เอาแต่ค่าน้ำมันคือ
อืม เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราเลือกงานเราก็อด <laughs> แต่ถ้ามันพอได้เราก็ต้องทำ เพื่อความอยู่รอดของ องค์กร
ต้อง save น้ำมัน
อืมต้อง save น้ำมันอย่างว่า ต้องไปใส่เฟืองสิบสิบเอ็ดคืนแล้วนี่ เดี๋ยว เดี๋ยววิ่งไม่ทันอ่า เจ้าอะไรนะ ขุนเงิน
ดูให้เราพาพวกพี่ตาลไป
เสีย
ฮะ
เสียน้อยแกจะฝากไอ้
ระเบิดทุ่งอยู่นั่นเลย
ไอ้นั่นมาให้ดิ บอลูด ขาลูด
ใส่ของใคร
แต่รถนุ่น
ขารถตรงไหนอีก
บอก
เอามาใส่ได้เลยบอกไม่ต้องสั่ง
ใส่ได้เลย
อ๋อสปริงนะ
ไม่ขาเลยขาเขาทำขาใหม่ ถอดขาเก่าออก
ขาเบาะเหรอ
แต่ข้อเสียมันจะใส่ลิ้นชักไม่ได้
เออมันต่ำ ทำไมเบาะเก่ามันเป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่
มัน
แล้วแต่ชอบ
มันไม่ใส่รถไฟ
ไม่มันมันนั้นไหม
ไม่
มันเป็นลูกยางเอ้ยไอ้มอไอ้
ไม่
ถุงลมไหม
ไม่
เป็นธรรมดาใช่ไหม
ให้มันต่ำให้
นี่แซกอะไม่ชอบต้องเอาเชือกไปมัดไว้อะแซกอะน้ำ
มันนอน
นี่
น้ำหนักไม่ได้ถุงลมมันดีดขึ้น ทีนี้ขับขับ
ไม่รู้เขาขายเท่าไหร่
ขับไม่ได้
ของไฮเทคนี้ ต้องสั่งพับ
ลมแตกหรอว่า ใส่ให้ติด
แซกต้องเอาเชือกไปมัดไว้เออไม่ชอบถุงลมอะมันเด้งพอมันเด้งปุ๊บน้ำหนักมันไม่ถึงไงมันก็
ไหนเสียน้อยฝากมา
ดีดขึ้นดีดขึ้น บอกขับไม่สบาย
เสียน้อยฝากมา
เดี๋ยวไปเอาให้ เมื่อวานเมื่อวาน
จอดครับวันนี้
จะเอามาอยู่แต่มันเหลือข้างเดียวเอ้ยมัน
โอเคเอา ได้ไปซ่อม ก็ยังไม่กลับครับ
แล้วบอบอนั้นแกก็ลงเองนะ
ครึ่งวันแล้ว หนึ่งวันแล้ว
หรือว่าถอดมาจากคันนั้น
ถอดจากรถนะ
ตัวอะไรตัวละหมื่น
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
พอสั่งคู่หนึ่งแล้ว
แป๊บเดียว
ใส่นมเย็น
<laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ